สวัสดีครับข่าวล่านะครับล่าสุดนะครับ ศาลอาญานะครับได้มีคำสั่งให้ปล่อยชั่วคราวนะครับนายทักษิณ ชินวัตรครับโดยได้รับการประกันตัวนะครับใน วงเงินประกันนะครับ 500,000 บาทนะครับในคดีความผิดมาตรา 112 นะครับแล้วก็นำ เข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับก็ศาลให้ประกันตัวในวงเงิน 500,000 บาทนะครับและศาลก็ นัดตรวจพยานหลักฐานทั้งโจทก์ทั้งจำเลยนะครับในวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ เวลา 9 นาฬิกานะครับที่ศาลอาญารัชดานะครับแต่ไม่ทราบว่าบัลลังก์ไหนนะครับ ก็ตามข่าวนะครับศาล ก็ได้ปล่อยชั่วคราวนะครับคุณทักษิณ ชินวัตรไปแล้ว นะครับก็เป็นผลดีนะครับก็นัก เขาเรียกว่าอะไรครับ คนที่ถูก ขังระหว่าง รอการพิจารณา นะครับก็ จะได้ยื่นประกันตัวในคดีมาตรา 112 เช่นเดียวกันนะครับ ผมว่าหลังจากนี้ก็จะมีหลายท่านนะครับ <coughs> ที่ขอยื่นประกันตัว ในข้อหาเดียวกันกับ นายทักษิณ ชินวัตรนะครับผมว่าอย่างคลิปก่อนที่ผมพูดไปนะครับเป็นผลดีนะที่คนอื่นนะครับมีโอกาสที่จะได้ประกันตัว นะฮะเช่นเดียวกันนะครับก็นัดต่อไปนัดตรวจพยานหลักฐานนะครับแล้วก็จะนัดตรวจพยานหลักฐานกันเสร็จก็นัดสืบพยานกันต่อนะครับก็ไม่รู้ว่าพยานกี่ปากนะครับก็แล้วแต่ศาลเห็นเท่าที่จำเป็นว่าจะ ดำเนินการสืบพยานกี่ปากนะครับดูความจำเป็นนะครับในพยานแต่ละปากนะครับซึ่งผมว่าในศาลชั้นต้นนี่ก่อนจะได้สืบพยาน ไม่รู้ปีนี้จะได้สืบหรือเปล่าหรือทะลุไปปีหน้าอันนี้ไม่ทราบได้นะครับว่าจะได้สืบพยานกันปีนี้หรือปีหน้า นะครับ กว่าจะสืบอีกนะครับ เสร็จกี่ปากนะฮะ สืบพยานโจทก์พยานจำเลยนะครับระหว่างทางจะเกิดอะไรขึ้น ในการสืบพยานของศาลชั้นต้นก็ยังไม่รู้อีกนะครับเหลือเวลาอย่างน้อยอีกเป็นปีนะครับ ที่จะดำเนินกระบวนการพิจารณาเสร็จนะครับ ในชั้นต้นนะครับจะมีคำพิพากษานะครับอย่าลืมก็ยังมีศาลอุทธรณ์อีกนะครับก็ ผมเชื่อว่ายังใช้ระยะเวลานาน พอสมควร นะครับ ในการพิจารณาคดีในเรื่องนี้นะครับก็ ข่าวล่านะครับ คุณทักษิณก็ได้รับการประกันตัวนะครับในวงเงิน 500,000 บาทนะครับในคดีมาตรา 112 นะแล้วก็นำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ระบบคอมพิวเตอร์นะครับก็ เพื่อนๆท่านอื่นที่อยู่ในคุกนะครับหรือถูกจำอยู่ก็ มีโอกาสก็ยื่นประกันตัวได้นะครับสวัสดีครับ